สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านขุนแพทย์ภักดีอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ คลิปนี้นำทุกท่านมาศึกษาเรียนรู้ร่วมกันด้านวัตถุมงคลครับ วัตถุมงคลในคลิปนี้ครับเป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่บ้านค่าย จังหวัดระยองครับ วัตถุมงคลชิ้นนั้นคือ รูปหล่อพระกริ่งนะครับ เป็นหล่อโลหะนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ แต่องค์นี้นะครับพิเศษอยู่นะครับก็คือความไม่สมบูรณ์ของการหล่อนะครับที่แขนอยู่ตรงนี้นะฮะจะมีการขาดช่วงไปนะฮะพระกริ่งขาดแขนขาดนะครับนะครับ มาดูด้านใต้นะครับ อันนี้คือจุดเด่นขององค์นี้นะครับ ด้านใต้นะครับ ก็จะเป็น ตาตันนะครับ ด้านข้างนะครับ ให้เห็นด้านหลังนะครับ นะครับ นี่คือ พระกริ่งนะครับ หล่อนะครับ หลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่บ้านค่ายระยองครับ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ